ปราชญ์อีสานเพิ่นเว้าไว้จังซี่ครับ ว่าปลูกเอาดอกนะครับ ปลูกพืชเอาดอก ให้ปลูกวันวันพุธนะครับใส่ดอกนะครับ อันนี้เป็นดอกพุธ จะใช้ดอกไป เวลาวันศีลวันพระเนาะใช้ไหว้พระไหว้พระนะครับเนี่ยจะเอาไปใช้ให้ปลูกวันพุธ ปลูกตอนดินมันเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้มันมันเที่ยงอยู่นะครับ อากาศกำลังร้อนห้ามปลูกนะครับ เดี๋ยวรากพืชเนี่ยมันจะมันโดนความร้อนมันจะมันจะตายนะครับมันจะไม่เจริญงอกงาม ปลูกตอนดินเย็นนะครับ ปลูกเอาดอกให้ปลูกวันพุธโบราณอีสานว่าอย่างสั้นความบัณฑิตเพิ่นคิดค้นหนทางแมนแสนให้คุณ ยกมนุษย์นำทางกระจ่างใสให้ประโยชน์ บอกแนวดีว่ามีโทษหมดภัยพ่านผ่านพ้นทุกข์สิมีสุขอย่างถูกต้องมองถูกทางอย่างบ่พลาดสามารถสร้างแบบอย่างดี อืมฉะนั้นปลูกเอาดอกให้ปลูกวันพุธนะครับ จริงๆมันมีทุกวันเนาะมีให้ปลูก ปลูกเอาหากเอางัวปลูกวันอาทิตย์นะครับอืมหากหัวมันปลูกวันอาทิตย์นะครับอ่าส่วนเครือด้วใบดกเครือด้วนะครับเป็นเครือเป็นอ่ามันเท่าไปตามราวตามอ่าตามรั้วนะครับอะไรให้ปลูกวันวันจันทร์นะครับ เอาใบให้ปลูกวันอังคารนะครับ ใบดกเนี่ยปลูกวันอังคาร ส่วนวันพุธใช้ดอกเนาะดอกดีนะครับ ให้ปลูกวันพุธ ฉะนั้นปลูกดอกไม้ปลูกอะไรปลูกวันพุธนะครับอ่าปราชญ์อีสานว่าอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยวเราจะไปปลูกครับ